อุ้ยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อ้าวโดนแล้วโอ้โหไม่ขยับเลย
ตัว
ตึ๊บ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 เมื่อกี้เห็นตัว
อืม
โอ้ยโอ้ย
อืมปลากดตัวใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคน คืนนี้ปันก็มาปักเบ็ดไว้เมื่อเย็นนะคะแต่ว่าตอนคืนตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มปันก็เลยจะพาทุกคนมาดูค่ะ ไปค่ะ ปันไม่ได้พามาท้าผีนะคะแต่ปันจะพาไปท้าปลาช่อนนะคะโอ้ยแดดส่องตา ไฟส่องตา
อ่ะทางนู้นก่อนคันนู้นก่อน ดูคันนู้นก่อน มีไหม มีขยับไหม
ไม่มี
อ่ะเราไม่ไปไล่ดูเอ็นนะว่ามีเหยื่อเปล่า เออ ยืนดูเฉยๆจะรู้ไหม
อ่ะ ติดอะไรเนี่ย ติดอย่าง
มีเปล่า
เยี่ยมีแต่ติดกับไม้ค่ะ
อ๋อเหยื่อมีติดกับไม้
โอเค
โอเค ไปดูอื่นต่อ
ไปค่ะไปดูคันอื่นปันจะบอกว่า ปันปันปักเบ็ดไว้ยี่สิบเจ็ดคันนะคะ ปันใช้ตัวท่าปัดค่ะ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขันกระตุก ขันกระตุกขันกระตุก
ได้ค่ะ
ได้
ได้ปลาแต่ว่าปรากฏปรากฏปรากฏปันเห็นเลย
เฮ้ยตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
นี่
โอ้ยดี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  มาแล้วครับตัวแรกยามค่ำคืน ยังไง กด
อ๋อปรากฏค่ะ
ใช้สวยนะ
สวย เพิ่งรู้ว่าในห้วยเนี่ยมีปรากฏด้วยนะ
โอเค อ่า
ไม่เคยลงมาตก ไปไปไป
หมุนเก็บหมุนหมุนหมุนดีๆ
เดี๋ยวม้วนก่อนม้วนก่อน ต้องมาดูตอนคืนนะคะถ้าไม่ดูตอนคืนเนี่ย เช้ามาปันคิดว่ามันน่าจะกินเหยื่อหมดหรือไม่ก็ อะไร
ไม่โดนอืม
ไม่โดนอาจจะหลุด
อืม ไปไปดูต่อ ไหน อันนี้มีไหม
อืม
เราไม่มีก็จริงแต่เราก็ต้องดูด้วยว่ามีเหยื่อเปล่า
สวัสดี
ถ้าเหยื่อยังอยู่เราจะได้ค่อยกลับ
เจอเจอลูกปลาเต็มเลยนะ
ค่อยกลับมาใส่ทีหลัง มีไหม เหยื่อยังมีเอ้ยเหยื่อหมด
เฮ้ยดูกิน
โอเค
โอเค
จำไว้
อย่าดูกิน
เดี๋ยวกลับมาใส่เหยื่อทีหลัง
เรามาปักตอนที่ ตอนเวลาหกโมงใช่ไหม
ใช่
มันก็กินไวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม
ใช่ตอนนี้สามทุ่มแล้ว เมื่อกี้ไปดูมาแล้วสองคันนะครับ
อันนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่โดนนั่นนะคันหนึ่งนะ
ไหน ไหน
นี่ไงไม้ยาวๆ
อ๋อเออ โอ้ย
มีตัวไหม มีเหยื่อยังอยู่ไหม
เหยื่อหมดอ่ะ
เหยื่อหมด
เหยื่อหมด
ไปทางนี้เลยเดี๋ยวค่อยมาใส่ต่อ
โหปลากินหมดเลยอ่ะ
ไปกินหมด ไปครับไปต่อ ยามค่ำคืน
ลูกปลาเต็มเลย
มีไหม ตรงนี้
อันนี้ก็หมดหรือเปล่านะ โอ้
เฮ้ยยังหมดอีกแล้ว
โอ้ยแซงหน้าดิ
ไม่แสบนะกล้องถ่ายไม่เห็นปันๆนะคะ
<laughs>
ไป
หมดอีกแล้วก็ตอนแรก ตอนแรกเราควรที่จะเชื่อฟังแม่นะแม่บอกว่าให้ไปดูได้แล้วค่ะ แม่บอกว่าให้ไปดูได้แล้วนะเดี๋ยวมันจะกินหมด
เดี๋ยวมันนานเกิน
เฮ้ยแล้วมันก็กินหมดจริงๆ
เดี๋ยวเราค่อยมาเกี่ยวใหม่
อันนี้ปันมาแค่หลังบ้านปันนะคะ บ้านปันอยู่แถวนั้นปันมาแค่หลังบ้านในห้วย
นี่นี่นี่ขาหนึ่ง ดูเอ็นหน่อย มีไหม
ว้าหมดเหรอ
หมดแล้ววะเฮ้ยหมดไวจังวะ
หมด
ปลาอะไรอะ
ว่าอะไรไม่รู้ทำไมมันกินไวขนาดนี้
เราใช้ตัวทากปักนะครับก็ปลาอะไรบ้างที่มันกินตัวทาก ถ้าท่านผู้ชม
ปลาเข็ม
ท่านผู้ชมรู้ก็บอกด้วย
มันคือปลาเข็มนะ
ไปต่อไปต่อ ข้างหน้า มีไหม
เฮ้ยอันนี้คือ
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนไม้ขยับเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อ้าวโดนแล้วโอ้โหไม่ขยับเลย
ตัว
ตึ๊บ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  มา เฮ้ยดีๆนะดีๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวติดไม้ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ย
อืม
อืม
โอ้ย
อุ้ย
อืม โอ้ไซส์ใหญ่ค่ะทุกคน
อุ้ย ไอ้สวย
อืม
อืมตัวที่สอง
ไซส์ใหญ่มาก โอ้เท่าแขนไปเลย
ว้าว เท้าแขนเท้าแขน
โอ้อ้วนมาก โอ้ย เอ้ยมันได้ปลาตัวใหญ่
เป็นไง เป็นไง ใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
เออ ได้สองตัวแล้วในยามค่ำคืนจากยี่สิบกว่าคัน
เฮ้ยเหลืออีกหลายคันเลยนะที่เรายังไม่ได้ดูอ่ะ
อ่าโอเคโอเคไปดูต่อ เหยื่อก็หมดหลายคันอยู่เหมือนกันนะ
เอาไฟฉายมาค่ะ เหยื่อก็เสียเหยื่อไปเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าขากลับเนี่ยปันก็ จะมาใส่เหยื่อไว้นะคะ
ไปเดี๋ยวจะกล้องใส่ถือเหยื่อให้ ไปดูคันสุดท้ายของห้วยนี้ ข้างบน
นี่ไม่โดนค่ะ
แล้วเหยื่ออยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะอุ้ย
เหยื่อหมดอีกแล้ว
เออ
โห
นี่แบบปลากินไวมากเลยนะ
เกือบหมด หมดเกือบทุกคันเลยเนาะ
ใช่ ดูรูปปลานะ
โอเคไปเราไปดูอีกจุดหนึ่ง
โอเคไป และตอนนี้ปันก็อยู่ในใต้สะพาน
โดนไหม
มันไม่โดน เออเหยื่อหมด <laughs> เหยื่อหมด
เหยื่อหมด โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ไปไปดูข้างหน้า มันก็
ปักไกลกันมากเลย
อยู่ใต้สะพาน
ทางนี้ครับกล้องอยู่ทางนี้
อ๋อ ร้อนร้อน
มีไหม
เจอกุ้งด้วยนะ ตอนคืนเราจะมองเห็นกุ้งนะคะตาสีแดง
มีปะ
ๆอ่าโดนกินใช่ปะเออโดนกิน
อ๋อเหยื่อเสีย
เสียเสียโดนกินค่ะ มันเห็นกุ้งตาแดงๆนะคะในน้ำ
ดูต่อ มีไหม
อืม
เฮ้ยเชือกตึงเว้ย
อุ้ยอะไรกับเพื่อน
อุ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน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 เดี๋ยว
อุ้ย โดนนี่แล้วโดนอีกแล้วปลาเลยอะ
อุ้ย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  มาแล้วดึงแรงด้วย ค่อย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 
อืม
เฮ้ยไม้งอจังอะ
อุ้ย ไม่ติด
ติดปลา
ใช่ เฮ้ย แต่กล้องจัดการ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวแก้ให้นะ
ปลาโดดเห็นปะ
อืมปลาโดด
ปลามันเล่นน้ำ
สะดุดล้ม
เหมือนพวกปลาตะเพียนทรายแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนะ
อืม
เต็มเลยเนี่ย ปันไม่แน่ใจว่าในกล้องมองเห็นหรือเปล่านะคะ เว้ยอ่ะตกใจ
อะไร
ปลาโดดอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ปันจะจับปลาอยู่แล้วพอปันลงไปดึงเบ็ดปุ๊บทำปลาหลุดเออ
มันมันก็ใกล้จะหลุดแล้วแหละมั้ง
เนาะเพราะปันคิดว่ามันน่าจะกินนานแล้วแหละมันสู้จนแบบ มันจะหลุดแล้วแหละ
อืม แต่กล้องกำลังจะไปแก้หลุดเฉย <laughs> อ้าวนี่คันนี้ โดนไหมเอ่ย มันพาไปพันอะไร
ปันคิดว่าน่าจะหมดค่ะ
อย่าดึงทรงอย่างนั้น
หมดค่ะ หมด
อ่า ครั้งเนี้ย มีไหม
อันนี้ก็เหมือนจะหมดนะ
หมดปะ
เนี่ยหมดเลยอยู่บนต้นไม้แล้ว
หมดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมันดิ้นนั่นน่ะหมดบนต้นไม้อะมันดิ้น ไปดูต่อ มาเรามาดูต่อ
ดูไปหลายอันแล้วนะไม่โดนเลยนะ
อืม
แต่ว่าเหยื่อหมดทุกคัน
ดูไปหลายคันแล้วนะครับไม่ไม่ไม่โดนเลย
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้กิน
อ๋อนี่เหยื่ออยู่ใช่ไหม จับเหยื่อดีจะทำเหยื่อดีๆดิ
อ๋อโทษโทษโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำให้ ไปไปดูอันสุดท้ายกัน เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้ว อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน
โดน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  โดน
มาขยับเลย อุ้ยดูสู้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 
เอาปลากด
ปรากฏอีกแล้วเหรอ
เออ โอ้ยเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ที่หลุดอะปันรู้สึกอย่างนี้เลยนะปันเห็นห่างมันเป็นอย่างนี้เลย
แสดงว่าน่าจะเป็นปรากฏแล้วสิ
อ๋อไม้พันกัน อืม
จับดีๆดึงมาเลย อ่า แต่ปรากฏอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค
นี่ได้แล้ว
นี่ ไซส์เท่ากับตัวเมื่อกี้เลยนะ
สรุปค่ำคืนนี้เราได้กี่ตัว
สามตัวหลุดไปอีกหนึ่งตัวแต่ความรู้สึกปันตัวที่หลุดอะเท่านี้เลยเหมือนกันเลยเอ้ยต้องใหญ่กว่านี้สิตัวที่หลุดอะใหญ่กว่านี้ปันเห็นห่างหมดแล้ว
เหรอ
<laughs> เอ๊ะยังไงนะ เนี่ยทำให้ปันอยากจะมาดูอีกถ้าปันดักขาไว้คืนนี้ รอพรุ่งนี้เช้าอะเหยื่อจะหมดอีกแน่นอน
ก็ดีงั้นไม่ต้องนอนแล้วถ้าจะมาดูบ่อยๆขนาดนี้
ยังไม่ได้นอน
ไปโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูต่อ ตอนไหน
ตอนไหนปันก็ยังไม่แน่ใจนะคะถ้าปันไม่ง่วงแน่เดี๋ยวผมมาห้าทุ่มเที่ยงคืนเดี๋ยวปันมาอีกรอบหนึ่งปันยัง ขาดใจอยู่ ถ้าเกิดว่าปันหลับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าปันจะพามาดูใหม่ค่ะ
อ่าโอเค
เอาละค่ะตอนนี้ก็ได้เวลาไปกู้เบ็ดแล้วนะคะเมื่อคืนไม่ได้ไปดู <laughs> ไป กลัวปลาหมดเอ้ยกลัวเหยื่อหมด อ้าว เหมือนจะไม่โดนนะ
โดนไหม
ไม่โดน หรือว่ากินเหยื่อหมดแล้ว
หมด
หมด
อย่าหมดเกลี้ยง ไปไปดูหลังต่อไปต่อ เอาละเรามาดู สองหลังตรงนี้
มันไม่โดนนะ
ไม่โดน
ปันว่านะมันหมดชัวร์ หมดจริงๆด้วย ต้อง บอกแล้วให้มาดูเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ใครจะตื่นตอนนั้นอะ
น้ำก็น้ำไหลแรงนะ
น้ำยังไหลอยู่นะเรื่อยๆไหลเรื่อยๆ
จุดนี้ไม่โดนเลยค่ะจุดนี้มีกี่คันนะ สิบห้าคันแต่ไม่โดนสักคันเลยแต่ว่าปลาก็กินหมดนะ
นี่สิบห้าคันนะคือเมื่อคืนโดนไปแล้วสองตัว
อ๋อเหลือสิบสาม
ใช่
ปลากินเหยื่อปันหมดเลยอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปมีอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวพาปันพาไปดูค่ะ
ไปไปดูทางขวาก่อนไป โดนหรือเปล่า วิเชือกตึงนะ
หลุดหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย
หมดจ้า
หมดจ้า ดูด้านหน้าอีกคันหนึ่ง
หมดเกลี้ยงทุกคันเลยจ้า อันนี้ก็ตึงจ้า
ตึงก็มีตัวไหม มันขยับอะไรปะ
ไม่
แต่มันตึงไปทางไหน
อ๋อมันพันมันพันกัน
เย้อย่าดึงอย่างนั้น
ไม่เห็นเหรอ
อ๋อโอเคอุ้ยเบ็ดอ้าปะ
อ๋อ โอ้
อุ้ย
เบอ้าเลยเหรอ
ใช่
โอ้เบอ้าเลยอะทุกคน ตัวใหญ่
น่าจะตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่นะเนี่ยแล้วดูมันมันพันกันอะไรกันแบบนี้
มันพันกันแลกลานเลย
ว้า
ดูดิ
เออ
เอาเบ็ดเอาเบ็ดมาดูดิมันอ้าขนาดไหนอะ
เนี่ย
โหยมันหลุดไปมันดิ้นแรงมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยตักไอ้นี่เปล่า ปลาช่อนหรือปลากดอ่ะ
ปรากฏแรงไม่เยอะขนาดนี้หรอกนะถ้าเป็นปลาช่อนมากกว่า
เนาะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้โหต้องเป็นช่อนใหญ่แน่ๆเบอ้าเลยอะ
ใช่
ไม่เคยมาดูก็ยังไม่ไอ้นี่เลยนะ
เมื่อคืนมาดูแล้วเยี่ยมหมดแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่
มันต้องกินตอนเที่ยงตีหนึ่งตีสองแน่ๆ
เราก็ทางตาไม่ไหวนะ โอ้เสียดายเนาะ นี่ เบ็ดอ้าเลยดูดิ
ขนาดใช้เบอร์ใหญ่อย่างอ้าเลยอะ
ใช่
อือหือ ตอนนี้งงมากๆ
เสียดายเลยอะ
เดี๋ยวปันจะไม่นอน
เดี๋ยวจะไม่นอนแล้ว
จะไม่นอนแล้ว เอาปาติดเอาอะไร
ไป พอเทปทางตาตัวเองนะ
ดึงตา
ไปไปดูต่อ ไป หลังจากที่เบ็ดอ้าไปแล้วไปดูต่อ
เช้านี้ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย เอา
โอ้ยตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยปรากฏปรากฏปรากฏโอ้โอ้
เฮ้ยโดนเฮ้ยโอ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 ้ย ตุ๊บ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 เมื่อกี้เห็นตัว
อืม
โอ้ยโอ้ย
อืมปรากฏตัวใหญ่
สวยสวย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สวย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  โอ
นี้
ย่
โอ
โอ้ยโอ้ยดิ้นตั้วใช้ได้
ใหญ่กว่าเมื่อคืนนะ
อ่ามันกินลึกไง
เออใหญ่กว่าเมื่อคืนนี่
มันกินลึกไง
นี่นี่นี่แบบไม่เคยรู้เลยนะว่า ตรงเนี้ยมีปลากด ตอนแรกที่ปันมาคือตั้งใจจะมาเอาปลาช่อนนะคะ โอ้ยได้ปลากดไปแล้วสามตัว
ใจสวยอะปรากฏตัวเนี้ย
สวยๆเอาไว้ก่อนไปไปดูไปดู
ไปไปดูต่อ จะมีสักคันที่จะโดนไหมเนี่ย อาการเป็นยังไงครับ
การหมด
เงียบเยี่ยมหมด การเป็นไงครับ
เงียบ อืม
หมด
กินหมดจริงๆ
ช่วงที่เรานอนนี่แหละมันกินหมด เป็นครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยตึงนะ มันตึงไปทางไหนไม่รู้แต่ไม่รู้จะโดนตัวเปล่า
มันน่าจะติด
พาไปติดนะแต่ไม่โดนตัว
เนี่ย
โหพันแรกเลยอะ
อืม
โห พันเยอะเลยอะ
อืม
แต่มันโดนแล้วมันดิ้นจนหลุด
อือฮึ แบบนี้น่าจะเป็นพวกปลาช่อนนั่นแหละ
อืม
ปลาช่อนชอบดิ้น
ปลาใหญ่มันดิ้นรุนแรงมันนะ เสียดายตัวที่เบ็ดอ้านี่แหละ
ทั้งที่เบ็ดนี่เบอร์ใหญ่เลยนะ เอาละค่ะเช้านี้ปันก็ได้ปลาตัวเดียวนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเมื่อคืนปันก็ฟาดไปแล้วสามตัวเลยนะคะเมื่อคืนปรากฏสองใช่ปะ ปรากฏสองช่องหนึ่ง
หลุดอีก
หลุดไปอีก
เออ
ถ้าไม่หลุดถือว่าได้หลายตัวเลยนะ ปันว่านะปันติดใจปลาเบ็ดแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามันจะมาอีกถ้ามันมาอีกนะปันจะไม่นอนแล้วปันจะทิ้งชั่วโมงเดียวค่ะ ทิ้งชั่วโมงเดียวแล้วก็มาดูใหม่เลยอันนี้ปันทิ้งไว้นานเกินแล้วมันก็กินเหยื่อปันหมดเลย นี่เสียดายตัวที่หลุดที่เบอาเนาะ
อืมเสียดายมาก
ไม่รู้ว่าปลาอะไรตัวใหญ่ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะและอย่าลืมฝากไปกดติดตามแฟนเพจช่องป่าเขาเราธรรมชาติด้วยนะคะ ทิ้งปลาก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย